ชลรัศมีกับ วี ไอ พี
ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย อยู่บ้านก็ช็อปได้ King Power มีสินค้าส่งถึงบ้านให้เลือกช็อปออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย แล้วคุณจะยิ้มได้เมื่อภัยมา ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าชั้นนำ
ค่ะพี่นุค่ะแล้วจาก Garena ทำไมถึงเปลี่ยนกลายมาเป็นชื่อบริษัท Sea คะ
อ๋อค่ะ คือมันก็มีเรื่องราวของมันนิดนึงค่ะ
อืม
คือ Garena เนี่ยจริงๆในวงการสตาร์ทอัพเนี่ยเขาก็จะรู้จักเราว่าเหมือนเป็นพี่ใหญ่ในวงการสตาร์ทอัพในแถบ
อืม อืม
Southeast Asia นะคะ แล้วก็เอ่อเราก็โตธุรกิจเนี่ยจากการขยายจากสิงคโปร์เนี่ยเข้าไปในหลายๆประเทศอย่างที่เรียนนะคะ
ค่ะ
มีทั้งเวียดนาม อินโดนีเซีย สิงคโปร์ มาเลฟิลิปปินส์ ไต้หวัน ไทยเป็นตลาดสุดท้ายที่เราเข้ามาณตอนืนั้นนะคะ
อ ม
แล้วก็เอ่อเราก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จในแต่ละตลาดมากๆเอ่อเขา valuation ของเราเนี่ยเป็นพันล้านเหรียญเขาก็เลยเรียกเราว่าเป็นยูนิคอร์น
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยในในกลุ่มของผู้บริหารที่เราคุยกันเองเนี่ยค่ะเราก็มองว่าแล้วอะไรคือ step ถัดไปของเราธุรกิจเกมอย่างเดียวใช่คำตอบของเราหรือเปล่าเราก็เลยบอกว่าโอเคจากเกมเนี่ยเราสามารถต่อยอดทำอะไรได้บ้างก็เลยเป็นที่มาของ
อืม
AirPay แล้วก็เป็นที่มาของ Shopee ทีนี้เนี่ยวันที่เราตัดสินใจว่าเราอยากจะเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ย แบรนด์ของ Garena นะตอนนั้นบริษัทยังชื่อ Garena อยู่เนี่ยแบรนด์มันค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจเกมมาก
คือคนมีภาพจำไปแล้วอืม
ใช่เขาพอพูดว่า Garena แล้วเราบอกว่ามันมีธุรกิจ AirPay กับ Shopee ข้างล่างด้วยนะคนงงค่ะเขาก็แบบอย่างพวกแบบนักลงทุนเขาก็จะงงว่าเอ๊ะคืออะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราเปลี่ยนชื่อบริษัท
เขานึกไม่ออก <laughs> ค่ะ
แม่จาก Garena เป็น Sea ดีกว่า
อืม
Sea ที่แปลว่าทะเลเลยค่ะ S E A C เอาง่ายๆเลย แล้วก็ Garena เนี่ยมาเป็นชื่อตัว Product Game ของเรา
อา
Under Sea ก็จะเป็น Garena AirPay และ Shopee นะคะ
อา
แล้วก็พอเปลี่ยนเป็นชื่อ Sea ปุ๊บเนี่ยคนเข้าใจง่ายขึ้นจริงๆเราเราใช้คำว่า
อืม
Sea เพราะว่าสโลแกนของเราตอนนั้นนะคือการ connecting the dots เอ่อแล้วเรามองว่า
อืม
Sea มันคือทะเลใน Southeast Asia เนี่ยทุกประเทศในแถบเนี้ยมันเชื่อมกันด้วยทะเล
ค่ะ อา
ทุกอย่างมันต่อกันหมดอยู่ด้วยทะเล
โอ้โฮ มันมีความหมายหมดทั้งแล้ว Sea มันก็เหมือนเป็น
ค่ะ
Southeast Asia มันพอดี <chuckles>
แล้วมันก็เหมือนเป็นตัวย่อของ Southeast Asia อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยบอกว่าเออมันเป็นชื่อที่แบบเหมาะเจาะมากเลย แล้วพอเปลี่ยนเป็น
อืม
Sea ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็น Sea ตอน สองพันสิบเจ็ด แล้วเราก็ไป list ที่ตลาดหลักทรัพย์ New York Stock Exchange ในปีนั้นค่ะด้วยชื่อ
อื ม โอ้โฮ นะ
Sea ค่ะ
อืมแต่นอกจากธุรกิจเกมยังมีธุรกิจอื่นๆอีกที่ Sea ดูแลมีธุรกิจอะไรอีกบ้างคะ
ค่ะ ก็นอกจาก Garena เนี่ยเรามีมีอีก สอง ธุรกิจก็คือตัวธุรกิจ AirPay ที่เป็น Financial Product แล้วก็ Shopee
อืม
ที่เป็นช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่า AirPay เนี่ยเป็นตัวที่เราเริ่มทำตอนประมาณปี สองพัน สิบสี่ นะคะ แล้วเหตุผลหลักอันหนึ่งที่เราทำ
อืม
AirPay ขึ้นมาเนี่ยเพราะเราเจอว่าลูกค้าของเราที่อยู่ในธุรกิจเกมเนี่ยมีความไม่สะดวก
อืม
ในการที่แบบว่าต้องแบบหยุดเกมเพื่อไปเติมเงินหรือต้องออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อไปเติมเงินในตอนนั้นมันจะเป็นออฟไลน์ซะส่วนใหญ่
เออ ค่ะ
เราก็เลยมองว่าจริงๆแล้ว AirPay เนี่ยไอตัวที่เป็นระบบ Payment ออนไลน์มันน่าจะตอบโจทย์หลายๆอย่างได้ไม่ใช่แค่การเติมเกมละเราก็เลยเพิ่ม
ค่ะ
Product เติมมือถือเติมเงินมือถือืก็ได้จ่ายบิลก็ได้คุณไม่ต้องเดินไปตรงเคาน์เตอร์แล้วคุณจ่ายบนออนไลน์ได้ก็พยายามปรับ
อ ม
product ของเราตัว AirPay เนี่ยให้สอดคล้องและให้มันใช้งานง่ายขึ้นให้สามารถที่จะตอบโจทย์ความต้องการได้โดยที่ไม่ได้ยุ่งยากมากจนเกินไป
แต่ที่มาถึงอีกหนึ่งธุรกิจค่ะที่อันเนี้ยที่ว่าพอบอกไปปุ๊บทุกคนร้องอ๋อเลยบอกว่าอ๋อนี่คือธุรกิจอยู่ใต้ร่มของ ซี Shopee
ค่ะ Shopee
อ่าจุดเริ่มต้นของ Shopee ย้อนกลับไปค่ะอืม
ค่ะ Shopee เนี่ยเป็นต้องบอกว่าเป็น Product ที่เราทำร่วมกับทาง Regional แล้วก็
อืม
เราเราเราปล่อย Product ตัวนี้ออกมาใน เจ็ดประเทศ
อ
พร้อมกันืในแถบ
ม
Southeast Asia ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ปล่อยด้วยนะคะ แล้วก็ ตั้งแต่ตอนประมาณปี สองพันสิบห้า ค่ะเราก็มองว่าเอ๊ะธุรกิจอะไรล่ะที่มันต้องใช้การจ่ายเงินออนไลน์เยอะๆ
อืมอืม
ก็คือการช้อปปิ้งออนไลน์ถูกไหมคะ
อืม เออ
เราก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้างั้นเราน่าจะทำ Shopee ขึ้นมา ในตอนนั้นก็คิดกันอย่างนี้แล้วก็เราก็มองว่าตลาดเนี่ยในตอนนั้นตลาดอีคอมเมิร์ซเนี่ยไม่ใช่แค่ในเมืองไทยอะค่ะจริงๆ
อืม อืม
ถ้ามองใน Southeast Asia ทั้งหมดเนี่ยยังเล็กมากๆเลยเรามองตลาดอย่างอเมริกาหรืออย่างจีนเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่า
อืม
e-commerce market เนี่ย potential ศักยภาพของตลาดตรงนี้เนี่ยมันโตได้มากแค่ไหน ตอนนั้นเมืองไทยน่าจะไม่ไม่ถึง
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ
อืม
เราก็เลยยังคุยกันในทีมเลยว่า ถ้าทำมันต้อง now or never ละคือถ้าไม่ไม่กระโดดเข้าไปเล่นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราตกรถไฟ
เออ อืม เออ
เราต้องแบบเล่นเข้าไปเล่นก็เลยตัดสินใจกันว่าโอเคเรามาลองทำตัว e-commerce ตัว Shopee นี้ด้วยกันค่ะ
อืม เรื่องของ Shopee นะคุณผู้ชมถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาณาจักรที่สำคัญของ ซี ที่อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามมากๆวิธีคิดนะคะจากวันแรกวิธีการทำจนทำให้วันนี้ประสบความสำเร็จอะไรที่ทำให้หลายคนบอกว่าจะซื้อของในโลกออนไลน์เลือก Shopee อะไรที่ทำให้สร้างความมั่นใจแล้วอะไรเป็นจุดเด่นที่ทำให้แตกต่างจากคนอื่นๆทิพย์ต้องขอดึงตัวพี่นกได้อยู่พูดคุยกับเราต่อในสัปดาห์หน้า
ได้ค่ะ
นะคะนะคะแต่เราก็มีนี่เลยค่ะมะม่วงไทยทิพย์นะคะที่จะมอบให้กับพี่นกด้วย
ขอบคุณมากนะคะค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าชอบนะคะสามารถที่จะซื้อได้ใน Shopee ด้วย นะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะแต่ว่าเรื่องราวที่เราจะพูดคุยกับผู้บริหาร ซี คนเก่งนะคะยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้โดยเฉพาะใครเป็นขาช็อป Shopee พลาดไม่ได้โค้ดค่ะโค้ดเวลาคุยกันต้องขอโค้ดอ่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะมีมาให้คุยกันแบบเต็มๆเลยนะคะพบกันอีกครั้งนะคะวันอาทิตย์ สิบสามนาฬิกาทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ ส่วนวันนี้ขอบพระคุณพี่นกอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามชมด้วยนะคะช่วงไม่เจอกันก็นี่เลยนะคะติดต่อกันได้ช่องทางนี้และพบกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ True Move H บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ความพิเศษยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ แฟนๆ อาร์ โอ วี ลุ้นรับของรางวัลจาก Garena ติดตามกติกาได้ในแฟนเพจ Facebook ชลรัศมีกับ วี ไอ พี ได้เลยค่ะ
Amarin Tiwi.